สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับลีเก Channel นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชม ดอกซากุระบานแล้วนะครับ ที่เกาหลีนะครับ วันนี้บรรยากาศดีนะครับ นี่พามาชมดอกซากุระนะครับ สวยงามมากนะครับ จะมีกลิ่นหอมของเกสรดอกซากุระด้วยนะครับ ลมก็จะพัด เลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังยังออกไม่หมดนะครับ ก็ยังออกเป็นบางต้นนะครับ เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้ชมนะครับ ดูนะครับ ลมก็จะพัด นะครับ พัดปลิวไปมาสวยงามมากเลยนะครับ ดอกจะสวยงามมาก มีกลิ่นหอมมากนะครับ สดชื่นเลยนะครับ ดอกสวยงามมาก นี่นะครับ อันนี้ก็ออกเป็นบางต้นนะครับ ฤดูหนาวยาวนานนะครับ ปีนี้ทำให้ดอกซากุระนี่ก็คือ ยังออกไม่หมดนะครับ ตัวนี้สวยมากเลยนะครับดูนะครับ ออกกิ่งก้านสาขาออกมาก็จะบินออกก็เป็นดอกก่อนนะครับ ดอกเสร็จพอดอกร่วงก็จะออกมาเป็นใบแล้วครับ ดอกซากุระ นะครับ เดี๋ยวภาพมุมไกลนะครับ สวยงามมาก สวยงามจริงๆเลยนะครับ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับ ดอกซากุระ นี่ สวยงามมากเลยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากนะครับ นี่ออกเต็มต้นเลยนะครับ ออกดอกขาวอมชมพูนะครับผม ขาวอมชมพูสีสวยมาก แล้วก็จะมีกลิ่นหอมด้วยนะครับ สวยงาม นี่นะครับ ดอก สีขาวอมชมพูจะมีเกสรด้วยนะครับ สวยงามมากครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ